อยู่ว่าซั่น กินก่อนโลดนอนก่อนโลดเด้อว่าซั่น ไปแวะอยู่ไสล่ะแวะอยู่รีสอร์ทน้ำข้างทางนั่นล่ะ เออ เดี๋ยวสั้นซุมื้อนี่ กาเมสุมิจฉาจาราว่าซั่น มันก็ว่าซื่อๆกาเมก็ได้ เพิ่นให้ฮู้จักเคารพ ผัวเพิ่น เมียโต ผัวเขาเมียเฮาให้ฮู้จักอย่าหลง ซุมื้อว่าไว้ใจกันญาติพ่อกับญาติ ลูกญาติหลาน ผิดมีดผิดข้องไปตะพื้นตะพื้ เดินขึ้นย่ามมาเช้า แต่งสุดแต่งหยัง เรื่องจริงนี่นี่ เออ เหมารถส่งประจำโรงเรียน ไปซุมื้อซุมื้อบ่เหิงไป ทางโรงเรียนก็มีหนังสือไปหาผู้ปกครอง ลูกเจ้าบ่มาโรงเรียนเป็นเดือนแล้วเนี่ยว่าซั่น อ้าวบ่ไปเยอะไปซุมื้อว่าซั่น บ่ไปแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ ไปบ่ฮอด เออลงนำข้างทางบ่ได้ แล้วมื้อแลงมันก็ลัดขาขึ้นรถเมื่อ ลางเทื่อมันก็เลยโรงเรียนไปไปมันก็ฟ้าวมันขึ้นรถยามเลิกบ่ได้ เอานำมันบ่ทันเด้ เนี่ยมันมีมือถือ มือถือนี่สำคัญเลยมือถือ เขาบอกกันเขาบ่ได้ยินนำเขาเลย เอาโทรศัพท์เจ้ามันคือดังดูแต่เท่าเลยโอ้ยลูกค้าโทรมา เออ เจ้าภาพเจ้าภาพโทรมาติดต่อสิไปรับเดี๋ยวบ่ว่าซั่น ได้ยินบอกมารับกันไร หมู่จากน้ำเขานี่ เขาบอกเขาอยู่กันสองคนน่ะนะผู้บอกผู้ยกหูน่ะสองหู หูทั้งนั้นก็หูทั้งนี้ สำคัญนะเนี่ย โอ้ ให้ซื่อสัตย์ต่อกันจริงจังต่อกัน เออ เนี่ยพอหูจักเจ้าของนี่เจ้าของเป็นนี่ยัง หูจักเจ้าของเบิ่งที่หรออยู่ใกล้ๆไม่ยัง เออ ทำหน้าที่ปฏิบัติ ก็เป็นศีลเป็นธรรมนี่แหละ อยู่นำกันสบาย อยู่ว่าสบายก็ยังเห็นว่าถือ เอามาสรุปง่ายๆดีชั่ว ให้สร้างธรรมขึ้นในจิตในใจ มีหิริ ละอายชั่วโอตตัปปะกลัวบาป ทำสองประการ หิริโอตตัปปะ ถ้าผู้ใดมีผู้นั้นเป็นเทวดาในร่างของมนุษย์ เป็นมนุษย์เทโว หิริโอตตัปปะสัมปันนา สุขธรรมสมาหิตา สันโตสปุริสาโลเกเทวธรรมาติอุจจเร นี่เป็น คำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าผู้ใดอยากเป็นเทวดา ต้องประพฤติปฏิบัติธรรมอันขาว สองประการคือหิริกับโอตตัปปะธรรม ผู้นั้นเป็นเทพ เออ นั่งอยู่นี่เป็นไรอันเด่น ผู้ไปนรกมาตลกมันมัน จะให้ง่ายสิเด้ เออ เออ มนุษย์เดรัจฉานโน ให้สังเกตเบิ่งเด้อ ย้ำไปหาแน่ นั่งผู้ยังให้บ่ได้มู่ให้ยับซื่อๆก็ให้อย่าเครียดเด้ไม่ออกมาบุญอย่าเครียดให้เรา มันว่าให้อยู่ที่ห่างๆกันคนบ่หลายปานใดก็เว้นระยะห่างจังหน่อย มึงก็มายับเองว้า อย่าเครียดให้เราเฮาตอดกันเลย ผู้นั้นมาแตนรกสูดขี้บ่ได้นี่ล่ะ บ่บ่ได้ ก็สร้างแล้วสอน หูจักแล้วเรามาแต่ไส ผู้ศูนย์ไว้เครียดง่าย จะให้หมู่ไว้มาแต่นรก ไปไปสมพ่อชวนกันนะ ไปใช่แตกสิ่งสุบยักบ่ มึงอยากไปก็ไปที่มาชวนกูหยังมาสัก ผู้นี้เป็นเดรัจฉาน เคยขวงนี่ ขวงหมู่ขวงพวก เออ ก็เพิ่งกับล่ามปามมาหอดอาจารย์แสงเป็นบ้าบ่ เออ เขาบ่ให้ชุมนุมกันหลายตัวย่านโลกย่านไพ่บ่น่ะให้มาหอดทั้งวัดเลย เออ